ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เกษตรคืออาหารเกษตรคือพลังงานตอนทอดเต้าหู้อย่างไรให้กรอบนอกนุ่มในและรสชาติไม่เพี้ยน
ไปไหมเมืองชัยภูมิไปเที่ยวกับหนุ่มชัยภูมิไหมเธอ
สำคัญต้องเลือกซื้อเต้าหู้ดิบที่มีคุณภาพที่ดีก่อน
การทอดเต้าหู้ต้องมีเทคนิค
ต้องทอดตอนที่ไฟแรงมากๆ ถ้าไฟไม่แรง
อืม
ทอดปุ๊บเต้าหู้จะด้าน
นั่น
จะทอดออกมาสีไม่สวยครับ
นั่น
จะเป็นปุ่มเป็นตะปุ่มกระป่ำครับ
อ่าอ่า
ถ้าไฟร้อนมากๆ ก็จะออกมาสีเหลืองแบบนี้เลยครับ
อ่าอ่าน้ำมันทอดไอ้ขนมอย่างอื่นแล้วมาทอดเต้าหู้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ ตัวนี้ก็คือทอดตัวนี้อย่างเดียวไปเลย ทั้งสองอย่างนี้คือตัวเดียว
เลย
จะเอาพวกปอเปี๊ยะอะไรมาทอดไม่ได้ครับ จะทอดแค่อย่างเดียว
ทำให้รสชาติมันเพี้ยน
ใช่
ผู้คนแข่งขัน ขยันกันเสียไม่มีทุกอย่างจึงดูดีดีเชิญมาเบิ่งสีที่ชัยภูมิ นี่คือมรดกที่แม่มอบให้และเขาใช้เลี้ยงชีพส่งลูกเรียนจนใกล้จบปริญญาตรีแล้วเด้อ <laughs> สิบอกให้ชัยภูมิภูมิใจที่ได้มาเจอพี่หลงรักเธอก็ที่เมือง